ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ เมื่อคืนก็นอนตรงนี้แหละครับ กลางป่าครับผม ไร่สวนในไร่ในนาของเรานี่แหละครับ อันนี้ ครับ บรรยากาศ สายๆแล้วครับ ก็คือมะม่วง ครับ การนอนกลางป่า หรือว่าการนอน เฝ้าสวน ก็มีประโยชน์หลายอย่างครับ หนึ่ง เราได้อากาศบริสุทธิ์ครับ สอง การตื่นเข้ามาเราก็ทำงานได้เลยครับ ตีห้ากินกาแฟเสร็จเราทำงานเลยครับ เราได้เปรียบครับ ถ้าเราอยู่ในบ้านเราก็ต้องขี่รถออกมาอีกครับ เรา ได้เปรียบตื่นขึ้นมาเราทำงานเลยครับ นี่ผลงานของเราครับ ตื่นมาตีสี่กว่าๆ เพราะทุกวันนี้ตีห้าแถวนี้ก็ ที่บ้าน ก็ สว่างแล้วครับ มีแสง สลัวสลัวครับ ทำงานได้แล้วครับ ตีห้าครับ เราได้เปรียบเขาครับ ถ้าเราขยันนะ ถ้าเราคนขยันนะครับ ถ้าคนขี้เกียจก็ไปอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ครับ การ เราก็ทำอย่างนี้ครับ เราก็เลย นี่ประโยชน์ของเราครับ ระหว่างเราที่นอนที่เราเวลามีน้อยเราต้องใช้เวลาให้เราเป็นประโยชน์ครับ คือเอาหญ้าออกจากนี้ก่อนครับนี่ ออกจากนี้ก่อนครับ ออกไปก่อน นี่ครับ วันนี้เราทำได้เยอะเลยครับเนี่ย คุ้มค่าครับเวลา ที่เราใช้ให้มันเป็นประโยชน์ครับ เราออกเป็นยี่สิบสามสิบต้นเลยครับ แล้วโซนนี้เราก็ออกเกือบหมดแล้วครับโซน เพราะว่าหนึ่ง หญ้าเขาก็แย่งอาหาร จากต้นของเราอีกอย่างประโยชน์ของ หนึ่งให้อากาศมันโปร่ง สองไม่มีเชื้อราในดิน สามเขาก็ได้กินอาหารรวมสมบูรณ์ครับ ประโยชน์มีเยอะครับ ลูกกำลังออกครับ นี่ครับต้นนี้เอาออกเยอะจริงๆเมื่อวานยังไม่ได้ถ่ายนี่ครับต้นนี้ เราก็ต้องค่อยเอาออกให้หญ้าออกครับเขาก็อย่างนี้แหละครับเลี้ยง ในช่วงนี้เหมือนเสกได้ครับ ฝนตกให้ด้วยครับช่วงนี้ โชคดีอย่างหนึ่งครับ ฝนก็ตกให้ครับนี่ เราก็เอาหญ้าออก เอาหญ้าออกจากหลุม เขาจะไม่แย่งอาหาร อากาศได้ถ่ายเทครับนี่ประโยชน์ครับ หลุมเราก็รับแสงแดดโดยตรงครับโซนนี้เราทำ นี่ครับโซนมา อันนี้เราทำตอนเย็นเมื่อวานครับโซนนี้ครับประมาณเท่าไหร่ สี่สิบกว่าต้นนะครับเนี่ย สี่สิบหรือห้าสิบต้นโซนนี้กลางตอนเย็นครับ แล้วตื่นมาตอนเช้าเราไปทำโซนนู้นครับ นี่ครับโซน เพราะว่าเย็นนี้ ต้องกลับกทมแล้วครับ มาแค่สามวันครับ นอนคืนหนึ่ง เลือกตั้งเสร็จก็กลับกรุงเทพเลยครับ นี่ครับ โซนนี้ ก็ยังไม่ได้ทำครับเวลาไม่มีครับ เดี๋ยวให้พี่สาวเขา ช่วยๆหน่อยหนึ่ง นี่ครับ เขาเขาก็จะมีอย่างนั้นนะครับอย่างนั้น เขาจะมีหญ้าในหลุมเขาก็แย่งอาหารนะครับอย่างเป็นอย่างนั้นครับ เขาก็จะแย่งอาหาร แล้วก็จะมีเชื้อราด้วยครับ นี่เขาแสงแดดส่องก็ เขาก็มี ต้นยานางก็มีนะครับต้นยานางก็มี ต้นยานางนี่มีเยอะครับไม่ต้องไปปลูกครับไม่ต้องไปปลูกเหมือนเขาครับ ที่แรกของเรานี่มีครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมี เราใช้แรงครับผมเองนี่แหละครับใช้มือ ใช้งานครับไม่ได้ใช้อย่างอื่นครับ ห้ามที่สุดคือยาฆ่าหญ้า เป็นกฎบังคับสำหรับผมเลย ใครมาดูแลก็ตามถ้าใครลงยาฆ่าหญ้าเนี่ย ผมโกรธมากแล้วก็ไม่จ่ายค่าแรงด้วย นี่ครับขนุน เราเกษตรกรยุคใหม่ครับห้ามขายยาฆ่าหญ้าเป็นอันขาดนะครับรัฐบาลเขาก็ประกาศกรมโคลอันตรายต่อสุขภาพ และก็ดินของเราด้วยขนุนของเราด้วยครับดูครับดูอย่างนี้ครับ นี่ครับโซนนี้ ลูกใหญ่ๆนะครับนี่เขาได้แดดได้อะไรครับนี่เห็นไหมนี่ครับ ลูกเต็มเลยครับเนี่ย ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเพราะเราไม่ใช่ยาฆ่าหญ้าครับ แล้วเราก็บำรุงไม่เต็มที่ ยังขาดการดูแลการใส่ปุ๋ย ได้หลายอย่างอยู่ครับอย่างเงี้ยต้นไม้ก็จะขึ้นหญ้าก็จะขึ้นอย่างเงี้ยครับผม แล้วต้องถอนหญ้าให้หมดครับนี่ เดี๋ยวต้องบอกหวานพี่สาวหน่อย นิดหนึ่ง นี่ครับเราคุมฟางนะครับหญ้าเขาจะไม่มีครับ คุมฟางเสร็จก็อย่างนี้ครับ แล้วก็ลูกหยอกอยู่ข้างในครับลูกเต็มเลยอยู่ข้างในนะครับแล้วคุมฟางวิธีแล้วคุมฟางนี้แล้วก็ไม่ได้แต่งกิ่งเพราะไม่มีเวลาแต่งกิ่งครับ อันนี้ก็คุมฟางอันนี้เราก็เมื่อเช้านี้เราก็ ครับนี่ครับนี่รอยทำ เขาเอาจอบเอาเสียมนี่แหละครับเอามือแล้วแล้วครับถอนเองครับเนี่ย ถอนกับมือ ต้องขยันต้องรักเขานะครับอย่างนี้นะครับต้องรักเขาจริงๆครับเนี่ย ต้องรักเขาถ้าเราไม่รักเขาเราไม่ทำไม่ได้หรอกครับ ใจต้องรักด้วยการเกษตรใจรักด้วยครับผมขยันด้วย ดูแลให้เป็นครับเหมือนเราดูแลตัวเราเองนี่แหละครับนนครับ เรากินอาหารดี เขาก็อุดมสมบูรณ์ต้นไม้ก็เหมือนกันเมื่อเขา อากาศดีถ่ายเทดีให้ปุ๋ยดีไม่มีหญ้ามารบกวนเขาเขาก็ให้ผลผลิตเราเหมือนกันครับนู่นครับ ตอนเช้าๆผมก็มาถอนให้หมดครับเนี่ย โซนนี้เมื่อเช้านี่ ตีห้าก็ได้ประมาณสี่สิบต้นครับ ก็ถือว่าโชคดีครับ ดีใจครับที่กลับมาได้ทำ เพราะเราเวลาเรามีน้อยครับนี่นี่นี่ครับ นี่ครับ มีมดแดงด้วยมดแดงมีทั้งประโยชน์และโทษครับ ประโยชน์คือมันกินปลวกให้ครับเพราะปลวกแถวนี้เยอะจริงๆครับ โทษมันคือมันกัดเราครับ <laughs> โทษคือมันคือกัดเรา ให้เราเก็บครับเวลาเราทำเราต้องใส่รองเท้าบูทครับมันจะไม่กัดเรากัดมือเราเพราะเราต้องถอนมันก็กัดมันธรรมดาอยู่แล้วครับมีทั้งประโยชน์และโทษครับต้นไม้ก็เหมือนกันหญ้าก็เหมือนกันครับอันนี้คุมดิน พวกนี้ก็มีประโยชน์นะครับให้งัวควายกินได้แล้วก็คุมดินให้เราด้วยครับดินจะได้ชุ่มด้วยนี่ครับ นี่เมื่อเช้าก็ทำโซนนี้แล้วครับ นี่ครับโซนเช้ามาเลย ลูกขนุนก็ ถูกแดดนี่ครับเราก็ต้องทำอย่างนี้ครับ ใช้ทำจากทำจากมือนะครับเนี่ย เอามือทำล้วนๆนะครับแถวนี้ นี่ครับดูแล ครับดูแลให้เขาให้ถึงครับ อันนี้ก็ แล้วก็ฝนก็ตกมาแล้วครับ แต่ยังไม่ใส่ปุ๋ยแล้วครับตอนนี้ เอาไปก่อนครับรอเพราะว่าปุ๋ยเขามีอยู่แล้วครับ นี่ครับ นี่ก็ทำ นี่ครับลองถางนี่เอาจอบกระเสียมถางครับนี่ นี่ครับ เราก็ต้องเอาออกครับ นี่ขยันหน่อยหนึ่งครับ แต่เวลาเรามีน้อยครับต้องค่อยๆทำโอกาสหน้าครับโอกาสหน้าเขาจะมาทำอีก ค่อยๆทำไปเรื่อยครับนี่ หลังเติบโตกำลังมีลูก ลูกก็ใหญ่ด้วย แต่งกิ่งมีอยู่สองลูกลูกละสิบห้าโลทั้งสองลูกนี่ ดีมากครับเกรดเอครับทองประเสริฐเขาออกลูกครับไม่ต้องกลัว นี่ครับมันตัดทิ้งมาแล้วครับมัน ทำหญ้ารู้ไม่รู้ไม่เข้าท่าผมตัดทิ้งเลย ตัดเมื่อกี้นี่เอง ครับนี่ยังมีน้ำหยดติ้งๆอยู่เลย ดูลูกไม่สวยผมตัดทิ้งเลย นี่ผมก็ทำให้มันดูดีครับต้นดูที่ครับต้นนี้ครับโอ้โห มันน่าภูมิใจเราเราทำให้ได้ครับหญ้าเยอะต้องออกให้หมดครับ เขาไม่มีหญ้าเขาได้ปุ๋ยเขาก็อยู่เต็มที่ครับ นี่ครับนี่ หญ้าหมดแล้ว ต้นไม้อยู่ใน ในหลุมในอะไรผมก็ออกให้หมดให้มัน สะอาดเหมือนมืออาชีพเขาหน่อยครับ ถึงเราไม่ใช่มืออาชีพเราก็ อยากทำเหมือนมืออาชีพเขาหน่อยนะครับเวลาเรามีเราก็มาทำครับ เวลาเรากลับบ้านเราก็ต้องทำ อีกอย่างหนึ่งลดน้ำหนักนะครับ <laughs> ลดลดไขมันลดน้ำหนักนะครับ ทำงานนี่ไม่ ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะครับ คือพูดง่ายก็ทำงานมันควายได้เลยครับ <laughs> เออแต่ว่ามันก็ลดไขมันนะครับลดน้ำหนักได้ครับหายใจสะดวกสบายครับอันนี้ต้นหญ้านางเยอะนะครับวันนี้ผมจะ เอาไปกรุงเทพอยู่ครับต้นหญ้านางเนี่ยเพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน นี่นี่ครับ เพราะว่าผมจะไปขุดหน่อไม้อยู่ไปฝากเพื่อนอยู่ไม่ต้องไปซื้อครับหญ้านาง ของเรามีเยอะครับ ไร่เรามีเยอะครับมีเป็นรถคันรถครับหญ้านางนี่เต็มไปหมดเลย จริงพี่เขาจะให้ผมตัดที่ผมไม่ตัดไว้เก็บไว้มันใช้งานได้นี่ครับนี่ นี่ครับผม ทำผลงานเมื่อเช้านี่ครับ ผลงาน นี่ก็แปดโมงกว่าๆครับ จากผลงานจากตีสตีตีห้ามาครับนี่ เสร็จแล้วครับผลงานตีจากตีห้ามาถึงแปดโมงครับ สี่สิบกว่าต้นครับภูมิใจมากครับภูมิใจนี่ครับ ค่อยๆถอนหญ้าออก คุมดินให้เขาดีครับนี่ นี่ครับ ภูมิใจครับภูมิใจที่ได้ทำได้ขนาดนี้ครับมา ภูมิใจตัวเอง นี่ครับย่านาง หมดครับ ประสบความสำเร็จนี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นไร่ ยังไม่ได้ถอนมันอันนี้ย่านางครับเพียบเลย นี่แหละวันนี้แหละครับจะทำการขุดไป ย่านางทั้งนั้นเลยครับนี่ก็เกิดเกิดนี่ ไม่ต้องไปปลูกเหมือนชาวบ้านเขาครับนี่มันเกิดเองครับนี่ในวันผมสับนี่จะสับผมลืมตัวไปไป เหี่ยวเลยเดี๋ยววันนี้จะกลับกรุงเทพครับเนี่ย คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม